ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนใจตู้ลำโพงขนาด 18 นิ้วแล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วไปใช้งานนะครับ ก็แนะนำเซตนี้เลยเป็นเซต 4x4 นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ส่วนตัวตู้เสียงกลางนะครับ จะเป็นตัว D ครับนะครับ ตัวนี้จะเป็นใส่ดอกหัวป้อมนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะ ตัวนี้ก็คือเป็นโครงเป็นดอกของโกโบรินะครับ เป็นโครงปั๊มแล้วก็แหลมอาจจะเป็นหัวจรวดนะครับ หัวจรวดตอง8นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นทอร์นาโดนะครับ เป็นรุ่นทอร์นาโดด้านข้างจะมีหูจับพลาสติกนะครับ หูจับพลาสติกนะครับ ด้านหลังก็เป็นเพจอย่างดีนะครับ เป็นเพจหลบฝนนะ ตัวนี้เรามาดู อันนี้นะครับ ก็คือเราจะวางเป็น stack นะครับเรียงกัน4ใบอย่างนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ก็สวยงามนะครับ หรือเราจะแขวนก็ได้นะ ในเซตนี้แขวนก็ได้นะครับ แขวนก็ได้ ส่วนด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้า ก็เป็นตู้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้ 18 นิ้ว 18 นิ้วตัวนี้จะเป็นตู้เทอร์โบนะครับ จะเป็นเทอร์โบตัวหน้าหักนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีมากนะ ตัวนี้ใส่ดอก ของ เป็นใส่ดอกของ TD 18 นิ้วของทาดานะครับ ตัวนี้ซึ่งดอกนี่คุณภาพดีมากนะครับ อัดดีแน่นๆนะครับ ได้ power amp กำลังขับหนักๆอย่างนี้ วัดสูงๆอย่างนี้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ขับแน่นมากนะครับ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นของอาจารย์อีทนะครับ ของอาจารย์อีทก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับ ด้านหน้าด้านข้างก็จะเป็นขอบเหล็กลงสีระเบิดเหมือนเดิมนะครับ สวยงามนะครับ การออกแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะสนใจราคาตอน1ใบนะตู้ 18 นิ้วตัวนี้พร้อมดังอ่ะราคาใบหนึ่งอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับ ราคา 6,300 บาท ส่วนในตู้ของเสียงกลางนะครับ ราคาใบหนึ่งอยู่ที่ 3,390 บาทนะครับ ราคาต่อ1ใบนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกันด้านหน้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสลักลูกปืนนะครับให้ด้วย ตรงนี้ก็ สนใจนะครับ ถ้ายกเซตนี้เลยนะครับ เป็นชุดนะครับเบส4ใบกลาง4ใบเซตนี้อยู่ที่นะครับ 38,700 บาทนะครับ ยกไปฟังได้เลยนะครับ ในเซตนี้นะครับ เป็นเซต 4x4 นะครับ ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วสนใจก็มาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ก็วางไว้หน้าร้านตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับในเซตนี้นะครับ ในเซตนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือตู้ sub แล้วก็กลางก็ต่างกันนะ ตัวนี้ตัว sub นี่ 18 นิ้วเหมือนกันนะครับ ดอกที่ใส่ก็เป็นใส่ดอกคาดา TD 18 เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นโครงหลอดนะครับไว้4นะครับ เป็นตู้แดดนะครับ เป็นตู้ทรงแผ่นดินไหวนะครับ ตัวนี้ก็4ใบนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับจะเป็นตัวซีรีส์ V6 นะครับ ก็มีทั้งหมดก็4ใบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ V6 นะครับ เรามาดูสเปคดอกนะ ก็เป็นดอก NPE นะครับ ขนาด 12 นิ้ว แหลมหัวจรวด TNS นะครับ ตัวนี้ก็มี network อะไรให้ด้วยนะครับ สลักลูกปืนนะครับ หูจับก็เป็นหูจับเหล็กนะครับ เป็นเพจหลบฝนนะ ด้านหลังเป็นเพจหลบฝนนะครับ ส่วนตู้ 18 นิ้วก็เป็นของอาจารย์อีทนะครับ เป็นตะแกรงฉีกนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ ขอบเหล็กนะครับลงสีระเบิดอย่างหนานะครับ ตัวนี้ก็เบส4ใบนะครับ ราคา1ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจตู้แดดนะครับ หรือตู้แผ่นดินไหวนะครับ ตัวนี้ก็ราคาใบหนึ่งอยู่ที่ 6,300 บาท ส่วนเสียงกลางนะครับ ราคาใบหนึ่งอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ 4,200 บาทก็ยกไปเลยนะครับ1ใบถ้าเกิดว่าเหมาเซตนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นชุด 4x4 นะครับ ราคาเซตนี้อยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ ครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มีชุดเครื่องเสียงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากอัปเกรดนะครับ ก็คืออยากเปลี่ยนตู้ลำโพงใหม่นะครับ หรืออยากขายตัวเก่ายกทิ้งไปเลย หรืออยากได้เซตใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชม 2 ชุดนี้ได้นะครับ ก็เอาไปใส่ในชุดเครื่องเดิมของเราได้เลยหรือนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนที่สะดวกก็คือยกเครื่องมานะครับ แล้วก็มาใส่เซตตัวนี้ฟังได้เลย ถ้าชอบก็ค่อยยกกลับบ้านครับผม